สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณอยู่กับเกม Axie Infinity นะคะ วันนี้เราจะทำคลิปเกี่ยวกับการ์ดของตัว plant หรือตัวพืชเนี่ย ว่าตอนเนี้ย tank meta หรือพืช meta เนี่ยเขาใช้การ์ดอะไรแบบไหนบ้าง การ์ดแต่ละใบทำงานยังไง เชื่อว่ามือใหม่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นข้อมูลให้ทุกคนนำไปเลือกทีมแล้วก็ปรับใช้ได้นะคะ ก็มีเว็บมาแนะนำก็คือเป็น Axie World นะเพื่อนๆ เว็บนี้เนี่ยจะบอกรายละเอียดของการ์ดทั้งหมดที่เกมมีให้เรา ก็พอเรากดเข้ามาในเว็บใช่ไหมคะ เราก็จะเข้าตรงคำว่า Tool เครื่องมือนี้ แล้วก็กดตรง Card Explorer กดเข้าไป ก็จะมีให้เลือกฟิลเตอร์เพื่อที่ว่าเราจะต้องการจำกัดการดูว่าเราจะดูแค่ plant ดูแค่ส่วนไหนก็แล้วแต่ ทีนี้วันนี้เราจะมารีวิวการ์ด plant ใช่ไหมคะ เราก็มากดเลือกการ์ด plant โอเค แล้วก็มาที่ part ก็มาดูส่วนหางก่อน การ์ด plant เนี่ย ส่วนหางจะมีอยู่ 6 ใบ ในบรรดาจำนวนการ์ด 6 ใบเนี่ย ที่เขานิยมฮิตเล่นกันแครอท Hot Butt แล้วก็แยม แครอททำไมถึงเป็นการ์ดอันดับหนึ่งที่คนส่วนใหญ่นิยมเล่นกัน เพราะว่ามันเล่นง่าย การใช้งานของมันเนี่ย ถ้าเกราะแตกตอนที่เราใส่การ์ดแครอทไป เราจะได้ 1 Energy เพิ่มจากการโจมตีนั้น มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนถึงเอาแครอทไปใส่ให้แท้งตัวเอง เพราะว่ามันเล่นง่าย ส่วนแยมจะทำให้ติดพิษ ไม่ว่าจะเป็นเราไปตีเขาหรือเขามาตีเราก็จะติดพิษ แล้วก็ Hot Butt Hot Butt เป็นการ์ดที่ตีแรงที่สุดในบรรดาการ์ดหางของพืช นอกจากมันจะตีแรงแล้วมันยังมีความสามารถในการห้ามใช้การ์ดปากทุกชนิดกับเป้าหมายของเราที่เราโจมตี อย่างเช่นถ้าเราใส่ Hot Butt ตัวแท้งข้างหน้าของเรา เวลาที่เราโจมตีแท้งของอีกฝั่ง ถ้าอีกฝั่งมีซีเรียสใน turn ต่อไปเขาจะไม่สามารถใช้การ์ดซีเรียสขโมยจี้ของเราได้คร่าวๆของการ์ดก็จะประมาณนี้ แถมของแคทเทลไปหน่อยเพราะว่ามันเป็นการ์ดศูนย์อาจจะมีประโยชน์ การ์ดนี้เนี่ย มันจะจั่วไพ่ขึ้นมา 1 ใบทุกๆการโจมตีจากการ์ด Beast Bug อันนี้เราก็ใช้อยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่ meta จริงๆจะเป็นแครอทมากกว่า อันนี้ก็เป็นการ ใช้การ์ดคร่าวๆ หรือว่าการ์ดแต่ละใบทำอะไรคร่าวๆนะ ต่อไปมาดูในส่วนของ part หลัง น้อง Plant ที่คนนิยมฮิตกัน part หลังก็จะมี Pumpkin แล้วก็มี Water Can Watering Can เท่าที่เห็นเยอะที่สุดก็จะมี Pumpkin นั่นแหละที่คนเล่นสุดถือว่าเป็นการ์ด meta ของ part Plant เลยก็ว่าได้ เพราะว่าคือ 1 ให้เกาะเยอะมาก 2 คือถ้าเกาะไม่แตกมันจะจั่วการ์ดเพิ่มขึ้นมา 1 ใบใน turn นั้น ส่วน Watering Can มันจะเพิ่ม 1 Energy ถ้าเราได้รับการโจมตีด้วยการ์ดของปลา ถ้าเราได้รับการโจมตีจากการ์ด Aquatic หรือการ์ดปลาเนี่ย เราจะได้ 1 Energy เพิ่มจากการ์ดใบนี้ ก็ถ้าสมมติใครรู้สึกว่าช่วง rank ที่ตัวเองอยู่เนี่ย เจอปลาบ่อย ก็สามารถเลือกการ์ดตัวนี้ไปใช้กับทีมฝั่งตรงข้ามที่เป็นปลาได้ ก็จะมีประโยชน์มากในการเพิ่ม Energy ส่วนชิทาเกะ ชิทาเกะเนี่ยจะเป็นการ์ด heal ซึ่งจะ heal ได้ถึง 120 HP เลย ต่อไปมาดูส่วนป่ากันบ้าง การ์ดป่าก็จะมีอยู่ 4 อัน ก็จะมี Serious Zigzag นิยมใช้กันจริงๆเนี่ยก็จะมี Serious กับ Zigzag การใช้ Serious ก็คือเราจะต้อง combo กับการ์ดใบไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคาร์ดเดียวกันก็ได้ 1 ใบ เราก็จะสามารถขโมย Energy ได้ ส่วนอันนี้เป็นการ์ด heal เลือด มันจะ heal เลือดตามจำนวน damage ที่เราทำได้ อย่างเช่นถ้าสมมติเราตีติด cri 155 มันก็จะ heal 155 หรือถ้าเราตีไม่ติด cri ตีได้ตามจำนวน damage อย่างเช่น 55 มันก็จะ heal แค่ 55 มาดูในส่วนของการ์ดเขากันบ้าง การ์ดเขาไม่ใช่การ์ดเรา แอะแห่ล้อเล่น <laughs> การ์ดเขาในส่วนของการ์ดเขาก็จะมีที่นิยมเล่นกันก็จะมีแคคตัส การ์ดแคคตัสเนี่ย ถ้าเราได้โจมตีเป็นตัวสุดท้ายในบรรดา Axie ทั้งหมด 6 ตัว มันจะเพิ่ม damage 120% ไปยังเป้าหมายที่เราตี แล้วด้วยความที่ Axie มันจะตีธาตุเดียวกันหรือธาตุอ่อนกว่าแรงอยู่แล้ว การที่มัน deal damage 120% เนี่ยจึงเป็น damage ที่แรงมากๆสำหรับการ์ดใบนี้ ส่วนอีกใบหนึ่งก็คือการ์ด Beach ไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่า Beach หรือเปล่า มันจะเพิ่ม damage 120% ถ้าเกาะของ Axie ตัวนี้เนี่ยเกาะแตก ก็เป็นการ์ดที่ตีแรงเหมือนกัน ส่วน Bamboo Shoot เนี่ย อันเนี้ยเป็นการ์ดที่เราใช้อยู่ มันจะต้องใช้ chain กับการ์ด Plant ของตัวอื่นอ่ะเพื่อนๆ มันถึงจะบวก damage 20% แต่เกาะมันเยอะที่สุดแล้วในบรรดาการ์ดเขาของ Plant ทั้งหมด ถ้าสมมติจัดแบบเป็น tank meta ที่คนนิยมเล่นกัน เขาจะมี ถ้าเริ่มจากหางเลยนะเพื่อนๆที่แบบว่ามือใหม่หรือเห็นว่าใครๆก็ใช้แบบนี้ก็จะมีแครอท หลังก็จะมีฟักทอง ปากก็จะมีซีเรียส เขาก็จะมี ไม่แคคตัส ก็ เป็นการ์ดของเผ่าบัค การ์ดเผ่าบัค Leaf Bug อันนี้ คือถ้าเป็น meta ที่เราเห็นน่ะ เขาจะใช้คู่กับ Leaf Bug เพราะว่า Leaf Bug อ่ะมันจะเพิ่ม Energy 1 Energy เวลามัน combo กับ Plant Card เพราะฉะนั้นตัวที่มี skill 4 skill นี้ครบ ราคาก็จะ สูงประมาณหนึ่ง เดี๋ยวเราจะ search ให้ดู นี่เพื่อนๆ นี่คือตอนนี้ราคาในตลาด นี่คือราคาในตลาดตอนนี้ อันนี้คือเป็น meta ที่ส่วนใหญ่เราเห็นคนเขาเล่นกันนะ ก็จะมี Leaf Bug Carrot Cereus Pumpkin วิธีการใช้งานของ combo นี้ก็จะเป็น เขาอาจจะใส่ Leaf Bug กับ Cereus หรือจะใส่ Leaf Bug กับ Pumpkin ก็ได้ เพื่อที่ว่า เราจะได้ gain Energy 1 Energy แล้วก็ ถ้าสมมติเกราะของ Pumpkin ไม่แตก เราก็จะได้จั่วการ์ดเพิ่ม 1 ใบ ส่วนถ้าเราเอา Leaf Bug ไปจับคู่กับ Cereus เราก็จะได้ทั้ง Energy แล้วเราก็จะได้ขโมย Energy เขาด้วย ถ้าอีกฝั่ง ใช้ Energy ไม่หมด ส่วนแครอทแนะนำว่าให้ใช้เป็นการ์ดแครอทกับแครอทหรือแครอทคู่กับ Leaf Bug หรือแครอทกับ Cereus ดีกว่าคู่กับ แครอท Pumpkin เพราะว่าความสามารถของการ์ดนี้ มันคือจะเพิ่ม Energy 1 Energy เวลาเกราะแตก ถ้าเราเอาไปคู่กับ Pumpkin เกราะมันก็จะเยอะ มันทำให้เราไม่ได้ความสามารถในการเพิ่ม Energy ของ การ์ดใบนี้ แต่เราจะได้ของ Pumpkin แทน ถ้ามันเป็น turn แรกๆ หรือว่าเป็น turn 2อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะลง Pumpkin ไปใบหนึ่ง แล้ว turn ต่อไปที่คิดว่าเราน่าจะโดนตีแน่ๆ แบบไม่รอดแล้วก็ใส่แครอท เพื่อที่ว่าอย่างน้อยตอนตายอ่ะเราจะได้มี Energy มาด้วย ก็เป็นการเล่นประมาณนี้ค่ะ สำหรับในส่วนของการ์ดพืชก็จะมีประมาณนี้ ถ้าใครสงสัยหรือว่า มีคำถามว่าการ์ดนี้ใช้ยังไงอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวเราจะมาตอบ แล้วก็ ใน EP ถัดไปเราก็จะทำ การ์ดของตัวอื่นๆ แล้วก็ วิธีการใช้การ์ดตัวอื่นๆด้วย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ วันนี้ก็ไปก่อนครับ บ๊ายบาย